สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพบกับ BE ธรรมศาสตร์นะคะ เป็นเพื่อน love เราแบบ my best friend เรียนที่นี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เปิดวันที่ แปด เดือนหน้านะคะ มีอะไรบ้างที่เราจะต้องไปดูนะคะสำหรับ BE Econ เนาะอ่ะ อันนี้นะคะจะมี สอง อัน สีฟ้าสำหรับคนไทย สี สีเขียวคือต้องมีวีซ่านะคะ ทุกคนใจเย็นต้องแบบต้องถือถือวีซ่าต่างประเทศนะ ถือแบบพาสปอร์ตต่างประเทศ เพราะไม่งั้นยื่นไม่ได้นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูของไทยกันดีกว่า Thai student นะจ๊ะ for Thai student นี่เธอจ๋าอย่าลืมลง ที แคส หกสิบเก้า นะจ๊ะ วันที่ แปด เปิดแล้วลงด้วยนะคะ แม้กระทั่งคนไทยที่เป็น international ก็โรงเรียน international ต้องลงนะจ๊ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะทีนี้เราก็ไปดูเพิ่มเติมนะคะ นอกจากเราวันที่ แปด ถึง ยี่สิบเจ็ด มีอะไร อ่ะ ไปดูภาษาไทยกันตื้อดึง ภาษาไทยก็มาจ้า มา คุณสมบัติทั่วไป อ่ะ ก็คือเป็นนักศึกษาที่ดีนะคะ อ่ะ ไม่มีการทุจริตนะ เออ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม แบบมหาลัยกำหนดไว้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้นะคะ รับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนนะคะ ในรอบหนึ่ง แล้วรอบสองรับไป ยี่สิบเจ็ด วิชา ปะ ไปดูกันดีกว่าทาดาน มีกำหนดอะไรบ้าง นี่ค่ะ เอส เอ ที นะคะ ขั้นต่ำ หกร้อยห้าสิบ จ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ส่วนภาษาอังกฤษใช้ แซด ก็ได้นะคะ ก็คือต้องเกิน สี่ร้อยห้าสิบ หรือใช้ TOEFL ไอ บี ที นะจ๊ะ ไอ เอล นะจ๊ะ ไอ เอล ไม่ต้อง ยู เค วี ไอ นะ ไอ เอล ธรรมดาก็รับนะจ๊ะ แต่ว่าต้องเป็น ไอ เอล Academic นะคะ อ่ะ ที่ you get อ่ะ ไปสอบสอบเป็น paper based หรือ ซี บี ที ก็ได้นะคะ ได้ทั้งทั้งคู่นะคะ แล้วก็ Duolingo Test อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคะแนนไม่เกิน สอง ปีนะคะ แล้วก็ไม่มีกำหนดเกรดนะทุกคน ใจเย็นๆ ใครแบบ ใครบอกว่าแบบ เอ้ย ฉันจบอัน จี อี ดี จี อี ดี มาหรือว่าลงเกรดโรงเรียนฉันไม่ดี ไม่ค่ะ ธรรมศาสตร์คือจริงๆเราเคยถามแหละ แต่ว่าเราก็จะแบบมีความประทับใจมาในในธรรมศาสตร์ในข้อนี้มากเลยว่าให้โอกาสจริงๆนะคะ อ่ะ ถ้าคนคนตั้งใจ คนตั้งใจจริง อ่ะ ลองดูค่ะ ที่นี่ค่ะ รับรอบที่หนึ่งนะคะ เปิดออนไลน์นะคะ คริสต์มาสนะทุกคน แต่จริงๆก็ควรจะส่งก่อนคริสต์มาสนะคะ เพื่อป้องกันการระบบอ่องแองเนาะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ตามกำหนดการนี้เลย แล้วก็แน่นอนค่ะ เดี๋ยวนะ มี คือ คือเขาขออะ อย่าลืม อย่าลืมไปเทียบ เทียบ equivalent นะคะ เทียบ เทียบ ถ้าเป็น จี อี ดี อย่าลืมไปเทียบเกรด ถ้าเป็นโรงเรียนไทยก็คือขอ ขอ จี แพค มา ห้า ห้า ห้าภาคก็พอนะ อ่ะ เราก็โอเคนะ แบบ แบบพี่ทิพย์ยังไม่เรียนไม่จบเพราะขอแค่ห้าเทอมจ้ะที่รัก อ่ะ ขึ้นทะเบียนการศึกษา ตึ๊ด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  จบแล้วนะจ๊ะ ทาดานเจ็ดหน้า อ่ะ ทีนี้ถ้าส่วนภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษอยู่ตรงข้างล่างนี้นะคะ international students นะคะ So this is a quite nice for the international students also. So this will be much more easier because they didn't count you down on the grade that are you accumulations for the G P A C or the other things. However, you had to submit the online applications also. Don't forget this one. And also have the, a lot of the things that you have to verify. So please check in the list if you would like to go to the B E. Okay, let's check it out and have a nice day to get your dream university as the B E ธรรมศาสตร์.